สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Lake Hill and The Pug Coffee Khaokho กันนะครับ ตอนเนี้ยเป็นช่วงเย็นของรีสอร์ทครับ คือเรามาถึงตอนช่วงเย็นนะครับ เพราะเราเดินทางมาจากจังหวัดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในห้องมีอะไรบ้าง เขาก็จะให้เตียงคู่มาหนึ่งเตียงครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเตียงเดี่ยวอยู่อีก2เตียง เป็นเตียงเดี่ยวที่ติดริมหน้าต่างกับไม่ติดริมหน้าต่างครับ เนี่ยเตียงผมครับ สวยมากเลยครับ แล้วน้องผมก็จองโซฟาแล้วสุดท้ายตอนกลางคืนเขาก็จะไปนอนกับแม่ของเขาครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะเรานอนกันแล้ว
เราไปกินข้าวกันมาเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ประจำที่แล้วก็ซื้อเสบียงมากันเต็มเลย ดูซิเสบียงมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราจะไปปาร์ตี้หน้าบ้านกันครับ
อันนี้กี่เดือน
ตอนนี้ไม่มียุงแล้วนะจ๊ะพอดึกปุ๊บไม่มียุงเลย
ใช่
ข้างหน้าสามารถนั่งได้
ใช่ คุณครับ
อันนี้กี่เดือนหลงเดือนหนูวันนี้
คุณมานี่ไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไร
โอ้
นี่นะครับ เดี๋ยวก็รู้เอง นี่ครับผีเสื้อ ดูไม่เห็นหรอก
แมลงแมลง
แมลงเกาะเต็มเลยอะไม่เห็นหรอก ไม่เห็นไหมอะ เนี่ยเต็มเลยครับผีเสื้อ
แต่เขาจะอยู่ด้านนอกถ้าไม่เปิดประตูก็คือเขาก็จะไม่ได้เข้ามานะคะเขาจะไหม
ผีเสื้อ ใช่ ผีเสื้อกลางคืนครับ
ข้ามไปเปิดกระจกข้ามไปเปิด
เยอะมาก ผีเสื้อส่วนใหญ่จะมีแต่ผีเสื้อกลางคืน
ไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันใครอยากจะไปดูมาเร็วพาไปดูวิวข้างนอกหน่อยเร็ว
จะกลัวดิ
มาค่ะมา
นิดเดียว แต่เราไม่
เราต้องรีบออกกันนะครับทุกคน ยุ
ไม่มียุงแล้วค่ะ
งยุงยุงยุง
ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกนะคะ
ตัวอื่นไง
ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เราจะมองเห็นข้างล่างเลยรีสอร์ทแต่ละที่
นี่ค่ะบรรยากาศมันยัง
อุ้ยดูดิ
น่ากลัวมาก
สวยไหมสวยไหม อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ
เราจะลองขึ้นระเบียงของเราชั้นบนไหม
ไม่ค่ะไม่
ทำไม
แมลง
ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ประมาณ6 โมงเช้าอะครับ ช่วงนี้ไม่มีหมอกนะครับ เพราะมันไม่ใช่หน้าหนาว แต่ว่าอากาศเย็นมากเลยครับ ที่พักของเราอยู่บนเขานะครับ ถ้าเรามองลงไปในฤดูฝนและฤดูหนาว เราจะเห็นว่าหมอกเยอะมากเลยครับ ที่พักของเรามีชั้นบนนะครับ ตอนนี้แม่กำลังถ่ายรูปให้ย่าอยู่นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศของห้องข้างๆเรานะครับ จะเป็นห้องเล็กหน่อยอะครับ เป็นห้องที่นอนได้2คน แต่ว่าห้องของเราเป็นห้องนอนแบบ Family ครับ มองซ้ายมองขวาก็มีแต่เขาครับ บรรยากาศสวยมากๆเลยครับ บ้านหลังนี้เป็นบ้านของเจ้าของรีสอร์ทครับ เขาชอบหมาพันธุ์ปักมากๆครับ ถึงขั้นเขาทำคาเฟ่หมาพันธุ์ปักมาเลยครับ ตอนนี้ย่ากับแม่กำลังถ่ายรูปกันอยู่เลยครับ
แม่
ตอนนี้อากาศเป็นไง
เย็นมากครับหนาวเลยเหมือนเปิดแอร์อยู่ในห้องอ่ะ
เหมือนเปิดแอร์เลยเหรอครับ
เหล็กเย็นอ่ะเหล็กเย็นเลยครับ
ป้าจะบอกว่า น้ำเป็นน้ำแข็งเลย
มั่ว
จริงๆเดี๋ยวลงไปดูเดี๋ยวลงไปดู
ไม่เชื่อ น้ำเป็นน้ำแข็งมันต้องหนาวกว่านี้
ก็ตอนนี้มันสายแล้ว
ไหนน้ำแข็งครับดูเลยน้ำแข็งจริงๆด้วย เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันครับ
อาจจะป้าถ่ายให้หนูลอง
มันเปิดไม่ไหว <laughs> เจ็บมือ
ป้ากด record
เฮ้ย
น้ำเย็นมากเลยใช่ ป้าลองเปิดนี่ถ่ายดูภาพมันเอียงอยู่ เปิด
โอ้โห
เป็นน้ำแข็งเลย
น้ำแข็งเลย อย่าพึ่งอ่ะฮะ ขอดูน้ำแข็งก่อน นี่ แต่ออกมาน้ำนิดนึงนี่เป็นน้ำแข็งเลยอะแต่ข้างในเป็นน้ำแข็งเลยครับโอ้โห ไหนเราจะลองเท
ไม่ต้องอย่าเทเลยเก็บไว้กินมันเย็นๆไม่เอา ไม่เทไม่เอา ไม่ได้
เนี่ยเราจะเห็นน้ำแข็งข้างในอ่ะ
เก็บหน่อยหน่อย
ใช่ครับ จะลองกินนะ อย่าลิ้น
เย็นกว่าน้ำ
อย่าลิ้นมาก
เย็นกว่าน้ำในตู้เย็นอีกใช่ไหม
เย็นก็ช่องพี่สิ โอ้ธรรมชาติเลย Khaokho นี่อุ้ยเย็นมาก
แล้วเย็นหัวไหมลูกตอนนี้
เย็น โอ้ยรู้ หนาว อ๋อ ฮัลโหลอันนี้น้ำแข็งของจริงครับ
ไหนไหนไหน
ตื้อตื้อ
ไหนอันนี้มันก็น้ำธรรมดาไม่ใช่เหรอ
อ้าว ดูดิ น้ำแข็งเลยอ่ะ ว้าว Oh my gosh Oh my gosh
น้ำธรรมดาหรือเปล่าเนี่ย
น้ำแข็งเนี่ย
ลองเทปึ๊บ
น้ำแข็งของแท้
แต่จันนะ
อัศจรรย์มากพักประมาณถ้าประมาณเที่ยงคืนคงหนาวตายอะ หนาวแล้วปะ
อันนี้ลูกสาวตื่นแล้วไป ปิดประตู ขึ้นมาเลยเดินมาเลยค่ะ
น่ากลัว
รักษาอากาศเป็นไงบ้าง
มาแล้ว
ให้ดูตรง
แก้มใจแล้ว
ดูเขา
แก้มใจ
ไปเอาแก้ว โอ้โหสวยกันทั้งนั้นเลย
บืน
จับได้ไหมอ่ะ
บืนบืนบืนเขากำลังเร่งความเร็วอยู่
ไม่ได้ จับไม่ได้ช้ามากเลยเนาะ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศของช่วงเช้านะคะ เด็กๆตื่นกันหมดแล้วแหละ แล้วก็ไปถ่ายรูปกันมาหมดแล้ว เมื่อเช้าไม่ได้กดอัดไว้นะ ก็ยังเหลืออยู่ ตอนนี้พนักงานเขาก็เอาอาหารเช้ามาให้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปดู ว้าว อากาศเย็นค่ะทุกคน อากาศเย็นมาก ใช้ได้เลยอ่ะ นี่คือไม่ใช่หน้าหนาวเนาะ มันก็เป็นหน้าฝนแต่ว่า อากาศดี ตอนแรกนึกว่าสายแล้วมันจะร้อน ตอนนี้ไม่ร้อนนะ โอเคเลย ว้าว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 ก่อนอื่นเดี๋ยวขอถ่ายรูปปิ่นโตไว้ก่อนนะ มันน่ารักดีนะคะอาหารเช้า
รัก
คนสวยมาแล้ว คนสวยยังไม่อาบน้ำ
อาบน้ำแล้วค่ะ
อาบน้ำแล้วแต่ยังไม่ได้เป่าผมเนาะ
ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณสวยไปเป่าผมกันนะคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวคุณแม่เตรียมอาหารเช้าไว้ให้นะคะ
ได้ค่ะวันนี้ได้รองเท้าบอย
บอยเลยนะคะ
บายบาย
ก็ ในถุงหนึ่งถุงที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีน้ำส้ม2กล่อง อันนี้มันเป็นอาหารสำหรับ4ท่านเนาะ แล้วก็มีช้อน มีโอวัลติน มีกาแฟ เนี่ย โอเค แล้วก็ เราก็จะได้ เรามาดูปิ่นโตแรกกันนะคะ ปิ่นโตแรก จึ๊บ มาเปิดกันจะเจออะไร ข้างบนเป็นสลัดค่ะ มับอ๋อปลาท่องโก แทนแทนแทนไข่ดาว แทนแทนแทนข้าวผัดน่ารักน่ารักน่ารักมากเลย โอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลย มาดูปิ่นโตที่2ก็คงน่าจะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขาทำให้สำหรับ4ท่าน แทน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 น่ารักค่ะ น่ารักมากๆ เขาจะคิดเนาะ ว้าว ถึงว่าแหละเราก็เข้าใจว่าทำไมมันถึงต้องทานอาหาร8 โมงเพราะว่าหนึ่งคือแสง มันจะสวยแล้วก็อาหารที่เขาทำมามันคือมันน่ารักมันครบอะเนาะ มันครบสำหรับ หนึ่งท่านเขาก็จะจัดมาให้เราอย่างนี้เนาะ ปึ๊บ เหมือนกัน สาม จะมาเราเหมือนกันเซ็นเราต้องเดินไปกินหน้าบ้านตัวเองได้เลย มันก็สะดวกดีนะคะคือบางทีก็ไม่ต้องไปนั่งรวมกับใครช่วงนี้หลังโควิดแล้วเนาะแล้วก็ กินแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน จะได้บรรยากาศว้ายหอมหอมกระเด็นนะหอมกระเด็นเห็นกระดอง รอเด็กๆอาบน้ำอยู่ Good morning ก่อน Good morning ก่อนแล้ว
สุกวันนี้นะคะสวัสดีนะ
ค่ะตอนนี้เราทำอะไรคะ
ดิงก้าค่ะ
เรา กำลังน่าเก็บถุงมาค่ะเก็บถุงมา เรากำลังจะทานอาหารเช้ากันนะคะหยิบถุงใบนี้มาให้แม่หน่อยค่ะ ลูกสาวค่ะ
ไม่ได้
ใครจ๋า
ก็ใช้ลูกสาวลูกสาวไม่หั่นนะนี่อันนี้ก็แนะนำหน่อยว่าอาหารเช้ามีอะไรบ้างลูก
มีข้าวกุ้งมีกุ้ง
อะไรเขาเรียกข้าวผัดค่ะ
มีข้าวผักมีไส้กรอกกับไก่ดาวและลาดหลัก กับอะไร
ป ลาท่องโก
นั่นก็
อาหารน่ากินไหมคะ
แล้วมีน้ำต้มมีแด้น้ำมี
โอ้ของเขาน่ากินมากครับ
เอาไว้ใส่อวันดีมี
อ่าฮะ
ฟองออนวันดีแล้วมีสอง
ป๊อ ขอน้ำมันนั้นหน่อย
เป็นยังไงบ้างดูน่าทานไหมลูก
น่าทาน
อะไร
หิวกันหรือยัง
อีกแล้ว
อ่ะงั้นทุกคนแกะผงโอวัลตินใส่แก้วของตัวเองแล้วเดี๋ยวแม่จะเติมน้ำร้อนให้เดี๋ยวรอคุณย่ามาเราก็จะทานอาหารกัน
โอ้หนูจะได้
โอเคอ่ะพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวมันหก เดี๋ยวแม่บอกวิธีอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ผมจะเทน้ำนี้ใส่ในนี้กันนะคะ
หนูเจาะขวดก็ได้ลูกเดี๋ยวมันหกพี่ก้าวจ๋า
หนูจะได้น้ำเปล่าค่ะ
อย่าให้หกนะลูกเดี๋ยวมดมันมา
ก็หนูจะได้น้ำเปล่าเฉยๆ
น้ำเปล่าพูดให้ชัดสิ
น้ำเปล่า คุณแม่ค่ะมีน้ำเปล่าไหมคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวเอาให้ค่ะรอสักครู่
ว้าวหมูแผ่นดิน
ผงโอเป็นวันตินเรียบร้อย
ว่าอาหารจัดมาโอเค
ประทับใจเท่าที่ค่าเทียบกับราคาที่จ่ายไป
นี่ผมแกะเหมือนกันเดี๋ยวมันจะเทละ
ค่อยๆแกะลูกค่อยๆแกะ
ร้อนได้ไหมคะคุณแม่
ร้อนค่ะ
รอก่อนได้ไหม
ค่ะ
แล้วน้ำแดงคะแม่
อะไรคะ
น้ำแดงอะ
น้ำเย็นเดี๋ยวเติมให้ค่ะสักครู่
นี่อ่ะน้ำเนี้ย
น้ำเยอะไปหรือเปล่าคะ
ทำไมคะ
หนูคนแต่อย่าเอาพลาสติกไว้นานเพราะว่าน้ำร้อนกับพลาสติกมันใช้ด้วยกันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ พี่ก้าวมันโอเค
คุณเทให้ผมไม่ขี้
พี่ก้าวนั่งดีๆไม่ทำแบบนั้น
เก้าอี้เตี้ยมากเลย
ไม่ได้นั่งละดีนั่งดีๆ
กินอะไรไม่เห็นเลย
แป๊บนึงแป๊บนึง ให้หนูลุกมาก่อน
เก้าอี้เตี้ยเกิน
ย่าโอวัลตินมีแค่สองซองเหรอ
ลองดู
มันมีแค่
เดี๋ยวให้ป้าหน่อย
เอาแม่ดำมังกา
ไม่ค่ะ
บ่อยมันจ้ะอยู่ ดำบุก อันนี้เราจะจริงเอ้า
โอ้
ดองดองค่ะ
ยกันแส งอ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไร
ได้ดองอย่างเดียว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำให้
นี่
เดี๋ยวเพิ่งทานนะคะรอคุณย่าก่อนค่ะ
เด่นได้ค่ะ บุก
แม่โอวัลตินหมดแล้วเหลือแต่กาแฟ กินกับเด็กไม่ได้พี่ก้าวคนหรือยังลูกเดี๋ยวผงมันแข็ง
นี่แกะอะไรครับ
แม่ก็เดินเลย ร้องหนูไม่ได้
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะ
เลี้ยงตุ๊กแก เลี้ยงตุ๊กแก คุณแม่ก่อนเลี้ยงตุ๊กแก
แม่เติมน้ำหน่อยได้ไหมอ่ะ
ทำไมคะ
เติมน้ำหน่อยน้ำน้อยจัง
เดี๋ยวมันจะไม่อร่อยไงลูกเพราะแก้วมันใหญ่
อ๋อ
เออ
นี่เดี๋ยวก็ได้
แก้วมันใหญ่แล้วมันจะไม่หวานแล้วมันจะไม่อร่อย
เอ้า มาดูกันหนูดิกะกันหนูยังไม่ได้ลิงเลยอ่ะ
<laughs> หิวแล้วไง
หิว มีอะไรอ่ะ
อะไรคะ
หนูไม่ชอบอันนี้นะคะ
อะไรอ๋อค่ะไม่เป็นไรวางไว้นานๆนะคะ ไม่ชอบก็วางไว้ได้
นี่ เบียด เบียด บิ๊กน้ำบา
มีกิ๊กน้ำปลาด้วยเหรอ
กุ้งขาดองค่ะ
ช้อนหรือส้อมหล่น
ดองค่ะ
ไหน ป๋าหยิบน้ำเปล่ามาให้ลูกด้วย
ไหนพริกน้ำปลา
ไม่ใส่ลูกไม่ใส่
เอามาจากไหนอ่ะ ใส่มาจากไหนลูก
เดี๋ยวรอคุณย่าก่อนนะคะเด็กๆป๊าป๊าจะเอากาแฟอะไรไหม
อ่ะพี่ขอพี่จะใส่ในข้าว เอามา
มันด้วยแอนมี
อ๋อมีแล้วมีแล้ว อ่ะเอาเก็บโอเค
รอบมันอยู่ที่นี่
น้ำบา
ป้ามาแกะพริกน้ำปลาหน่อยค่ะ7 นาทีแล้ว stop ไปแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ